พูดถึงเรื่องหลอนนะคุณ
อืม
ดิฉันต้องขอยืมกะโหลกคุณแล้วแหละ เรื่องนี้ต้องขอยืมกะโหลกคุณสุประโชคแล้วนะคุณผู้ชมมีพี่ไรเดอร์คนหนึ่งเขาเตรียมที่จะไปส่งอาหารค่ะแต่ว่าในระหว่างนั้นกดโทรศัพท์ก้มๆเงยๆเงยหน้าขึ้นมาอีกทีชิงช้านี้มันแกว่งเองได้ค่ะ
ครับ
แล้วพี่เขาสู้ด้วยการเปิดไฟใส่ด้วย อยากจะเห็นชัดๆหน่อยว่า อะไรทำให้มันแกว่งไกวได้ขนาดนี้
แล้วมันแรงแกว่งเหมือนคนโล้อยู่อ่ะ
ใช่เหมือนคนกับเห็นบ้างที่เขาส่องไฟเลยเห็นป่ะ
เออ
อืม
เพื่อให้เห็นชัดๆเอาจะๆกันไปเลย
มันไม่หยุดอ่ะ
อะไรวะนั่นน่ะลมพัดหรือเปล่าคุณดูตอนที่มันสว่างนะเดี๋ยวดูอีกทีถามว่าลมพัดไหมถ้าลมพัดเนี่ยทำไมใบไม้มันไม่ไหวเลยอะใบไม้รอบข้างนี่ไงไม่มีอะไรสั่นไหวเลยแม้แต่อย่างเดียวนะคะยกเว้นแต่ชิงช้าอันนี้อันเดียวเท่านั้นคุณผู้ชมคลิปนี้พี่ไรเดอร์บอกว่าผม เกิดมาจนอายุ 26 ปีไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้กับตัวเลยเขามาสั่งอาหารเขามาส่งอาหารค่ะ
อืม
เวลาเกือบจะเที่ยงคืนแล้วไปรอรับอยู่ก็มัวแต่กดกดกดโทรศัพท์อยู่ไม่รู้ว่าร้านมันอยู่แถวไหนแต่พอได้มาปั๊บนี่
เออ
โอ้โหจังหวะที่ชูถุงเมื่อกี้มีคนเขาเห็นภาพตอนนั้นด้วยนะ
เหรอ
คือเขาไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นนะคุณผู้ชมหลังจากที่คลิปนี้เผยแพร่ออกไปชาวเน็ตตำบล TikTok ก็เข้ามาคอมเมนต์กันด้วยความสยองเหมือนกันค่ะว่าโอ้โหพี่ เอาจริงเนี่ยมีคนเห็นด้วยนะคะคุณผู้ชมว่ามีวัตถุอะไรบางอย่างรูปร่างรูปทรงคล้ายๆเด็กอยู่ตรงชิงช้า
อืม
ไหนอะ
ไหน
คุณช่วยฉันส่องหน่อยดิฉันก็หาไม่เจอเหมือนกันแต่มีคนเขาเห็นนะสิชาวคอมเมนต์น่ะคุณผู้ชมหรือบางคนก็บอกว่าโอ้โห อะไรน่ะ เครื่องเล่นเด็กในวัดเราก็เคยเจอแบบนี้เหมือนกันน่ะ
เหรอ
อยู่ๆมันก็แกว่งเองแต่ว่าอันอื่นไม่มีอะไรไหวติงเลยนะเลยกลายเป็นว่ามีคนเข้าไปคิดว่าเหตุการณ์นี้น่าจะเป็นพลังงานบางอย่างหรือเปล่าเพราะว่าพี่ไรเดอร์เองเขาก็รู้สึกหลอนมากแต่เขาก็สู้นะเขาสาดไฟสู้คุณเห็นเปล่าแล้วเขาก็ยืนถ่ายแบบจริงจังมากๆเลยอ่ะคือเขากะว่าถ้าเห็นก็เห็นกันไปเลยจะๆแบบนี้ทั้งๆที่ตัวเขากลัวนะเนี่ย
อืม อืม อืม
ขนลุกไปหมดแต่อยากรู้ความจริงสุดท้ายอยากแกว่งก็แกว่งไปไปแล้วนะไปเลยไม่หันกลับมาดูอีกเลย
แล้วไม่รอดูให้สุดล่ะ
ไม่ไหวอ่ะ
โอ๊ยกลัวเห็นไง
อ๋อ
<chuckles>
แต่บางคนที่บอกว่าลมพัด ที่ฉันดูใบไม้มันไม่ไหวจริงๆนะ
อย่างอื่นมันไม่แกว่งไม่ไกวเลยนะ
แล้วถ้าเกิดว่ามันไกวแรงขนาดนี้ลมที่พัดมันต้องแรงแบบ
แรงมาก
แรงมากอ่ะอย่างวันก่อนที่เราเห็นว่าในวัดน่ะไอ้ที่คล้องมันไหวเองอ่ะ
เออ อืม
นี่แรง
อันนั้นมีคนเดินผ่านอ่ะลมแรงจริงแต่อันนี้ดูไม่มีอย่างอื่นขยับเลยอ่ะ
ครับ
เอากี่กะโหลก
เออ
ผมว่า9 ครึ่งแถมให้เลย
อุ้ย
หลอนจริงและถ้ามาแบบเป็นตัวเนี่ยจะยกให้10กะโหลก
แล้วช่วงเวลาเที่ยงคืนด้วยนะตอนที่เห็นนะ
อื้อฮือ
ผีออกพอดี
เวลากำลังดีเลยนะฮะ